ก็พอตอนเนี้ยฉันอะ ขอให้ฉันลืมคนนั้นได้ ไออันนี้ วิดีโอ
สวัสดีค่ะนี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ
เครื่องบิน
เราเจอฝนดาวตก อธิษฐานเราพันอธิษฐาน
ขอให้เจอแฟนหล่อๆค่ะ
โอ้โห แฟนเป็นคนดีก็พอตอนนี้ฉันอะ ขอให้ฉันลืมคนนั้นได้เร็วๆ <laughs> ปิดกล้องปิดไงวะกดไง
กดตรงนี้
อ๋อ มันคือ record ใช่ไหม อยากเห็นสีหน้าคนถ่ายวิดีโอไหม สวยปะ สวยจีบได้นะคะ
เวลากล้องถ่ายมันสั่นมากเลยอ่ะ
แกมีกันสั่นแล้วด้วยนะประเด็น
มันเป็นการสั่นของกล้อง <laughs> แกกล้าออก YouTube ไหม
กล้า
เดี๋ยวต้องใช้สติกเกอร์แปะหน้าอีกรอบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ถ้าใช่ฉัน QC ก่อนว่าฉันสวยไหม
โอเค
ถ้าฉันสวยก็ไม่ต้องนะคะ
โอเคค่ะ โอ้ยเมื่อกี้ซูมเต็ม
โอ้ยซูมเลยเหรอ ยอดเลย แม่มองทางฟ้า
นี่วิวเป็ด
เฮ้ยมันเป็นแบบละอองตรงนั้นด้วยนะแบบดูดิ เห็นละอองบางๆไหม
เป็น สายรุ้งเหรอ
นี่
เออเห็น
เออแต่ในกล้องเห็นปะ
ไม่น่าเห็น เขาไม่ปั่นเป็ดกันแล้วอ่ะแก
มันน่าจะเลิก6 โมงปะ6 โมงเย็น9 โมงถึง6 โมงเย็น9 โมงถึง6 โมง แม่มองทาง
ดอกไม้เฟื่องฟ้า
แต่มันเป็นแบบว่า Vanilla Sky มากเลย ชอบแบบชอบสีฟ้าแบบนี้มากเลย
เออสวย
นี่ สวย
ฮะ
เออนี่ที่มันเป็นเมฆๆอ่ะเออ
นี่เหรอ
ไม่ใช่แม่อันนี้เอ
อันไหน
อ
อ๋อ อันนี้
น่ารักจังเลย ชอบฟ้าสีพาสเทลมาก นะ
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
จริง
ว้าว
พาสเทล อุ้ย
น้องดอกไม้
สวยสวย
ไปเราไป dog park กันเถอะ
แป๊บนึง
ได้
ดูหู ดูหู ไหนละชุนวะ
ตัวดำๆ
อ๋อนั่นไง
น่ารักมีแจ็ครัสเซลด้วยอ่ะ
ไอ้นั้นน่ะชื่ออะไรบิ๊กเกิลไว้บิ๊ก
มีเกอร์มีเกอร์
ทำไมแจ็ครัสเซลอยู่ชอบอยู่ข้างดัชชุนเนาะ
กระชุน เออ น่ารักอ่ะ
ดูมันทำเป็นเก่งดูมันทำเป็นเก่ง ใกล้ใกล้ใกล้ไหม
เขาให้ถ่ายใกล้ๆหรอ เขาให้ถ่ายไหม
ฉันอยากไปเล่น
ไป
แต่เราไม่มีหมาเราสามารถ
นั่นเอง
อยากเล่นจัง
น่ารักจัง โอ้
โอ้น่ารักจังนี่พุดเดิ้ลปะ
ไม่ใช่
ชิสุ
เออชิสุน่าจะชิสุปะ
ฉันเคยมีหมาชื่อชิสุไม่ใช่
อ๋อ
ฉันมีหมาชิสุชื่อจอน
อืม
คิโม
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ตายแล้ว แล้วตัวนี้บิ๊กโตปะ
ใช่ น่ารักจังเลยแก
อืมน่ารักเนาะเหมือนฉันเลย
เราไม่มีหมาไปเทรด อยากเลี้ยงแรคคูนเนาะน่ารักมากเลย
อืมตัวเล็กมากเลย แกต้องเลี้ยงหมาเราไหมอะ
ต้องหาที่อยู่ให้มัน
แกซื้อคอนโดก่อนเลยอันดับแรกคอนโดที่เป็น pet friendly
น่ารัก
น่ารักจังเลย แล้วนู่น ดุจังเราอะดุ น้องกลัวเหรอ พูดไป พูดตามน้องไป
ตอนมันเดินน่ารัก
<laughs> ยืน น่ารัก
น่ารักจังเลยอะ
ทำไมน้องทำไมถึงไม่มีฟันแล้วเหรอคะ
อ่าคุณหมอถอนออกหมดแล้วค่ะอะโมโมอะกลัวกลัวโมโมไปถ่ายรูปสวยๆเขาถ่ายรูปยากค่ะ
อุ้ยกลัวเราเหรอ อ่า
พอเห็นกล้องอ่ะจะหนี
เขากลัวกล้องก็คริสต์มาสแล้วเหรอ
ใช่
หรอไฟคริสต์มาสหรือไฟงานวัดอะ
เออเหมือนไฟงานวัด
ไฟคริสต์มาสแหละมั้งแต่เดี๋ยวนี้คือมัน เขาแบบจัดธีมคริสต์มาสกันเร็วมากเลยยังไม่ทันธันวาเลย
ใช่ มีต้นคริสต์มาสแล้วที่ห้างอ่ะ
จริงก็คือเซ็นทรัลเวิลด์คือรีบรีบไปไหนอะ รีบหลอดจัง กว่าจะได้กิน
เพื่อนกินเนื้อ
ได้กิน
อันนี้ไปไต้หวันมา น่ารัก
น่ารักมากดูดิอันนี้ก็คือชีวิตไม่ได้ขมขื่นเอ้ยอะไรแล้วนะ
มาละ
<laughs> มาละขมขื่น <laughs> ทำตัวเป็นแบบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทำเหมือนรู้เดี๋ยวขอทำเหมือนรู้แป๊บนึง ก็คือ Google Translate ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือทาสแมวเอา คำเดียวเลยเหรอ ทาสแมวคำเดียวเลยเหรอวะคำนี้เลยเหรอ ทาสแมว อันนี้คือแปลว่าทาสแมว <laughs> ทาสแมวเฮ้ยอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นคนนิจิวะแปลว่าสวัสดีแต่
เออมันเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลย
คนนิจิวะอันนี้ทาสแมวอันนี้ภาษาจีนอาจจะเป็นคันจิได้
อืม
แล้วก็อันนี้ชีวิตไม่ได้ขมขื่นอันนี้น่าจะเกี่ยวกับการสู้ คุณมีเพียงชีวิตเดียวคุณสู้ได้เพียงครั้งเดียวอ๋อก็คือ one life no regret ก็คือคุณมีชีวิตเดียวอันนี้แปลว่า คน ฮิโตะคนไม่รู้แหละที่เหลือ อันนี้ I don't want to work ก็คือฉันไม่อยากทำงาน ภาษาจีนแปลว่าอะไร ฉันไม่ต้องการที่จะไปทำงานนี่แปลว่าฉันไม่ต้องการที่จะไปทำงาน
อ่า
อันนี้ have a nice day ก็คือชีวิตมีความสุข แล้วก็ ปรารถนาแป๊บนึงนะ
ชอบอันนี้
อย่าเพิ่งบอก ฉันยังไม่ได้ดูนะ การได้กินเป็น อันนี้คือการได้กินเป็นสิริมงคล เดี๋ยวฉันจะทายด้วยว่าแกชอบอันไหน ไม่มีใครขม ไม่ว่าเบียร์จะขมแค่ไหนก็ตาม อันเนี้ยไม่มีใครขมไม่ว่าจะเบียร์ขมแค่ไหน เดี๋ยวแกหันไปนะ แกหันไปแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกในกล้องว่าแกจะเลือกอะไร
งั้นเดี๋ยวขอ
แล้วมาดูกันว่าฉันจะทายถูกไหม
เอาอันนี้ออกแป๊บ
เป็นของฝากจากไต้หวันนะคะ เป็นแบบว่า เป็นคล้ายๆ เป็นแบบหมุดอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีลายให้เลือกมากมาย แล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นคนชี้ว่าพันอะจะเลือกอะไร พันปิดตาก่อน ปิดตายัง นี่ปิดแล้วเหรอ โอเค
อืม
เดี๋ยวเราจะเลือกนะ อย่าเพิ่งแอบเปิดตาแอบเปิดตาทำไมอะ โกงอะ อย่าปิดตาเลยนะ อุ้ยนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ทานอสทานอสทานอส มือทานอสเล็บทานอส อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งปิดตาเลยนะ อย่าแอบดูนะ สิ่งที่พันเลือกอะฉันคิดว่าพันน่าจะเลือกอันนี้ ดูซิว่าอย่าเออแกแอบดูอีกแล้ว พันแอบดูอีกแล้วอะ อ่ะพันเปิดได้แหละเลือกอะไร เออถูกต้อง เสียงดังอ่ะ นี่เห็นไหมฉันบอกแล้ว
แต่ว่าเขาชอบสองอันเนี้ยกำลังเลือกอยู่
กำลังเลือกอยู่ แล้วแกก็แอบดูฉันตลอดเลยเมื่อกี้อะ
นึกว่าแกเสร็จแล้วไง
<laughs> เออ แกรู้ใช่ไหมว่าฉันเชียร์เนี้ยเมื่อกี้
เอ้ยไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เออกินแล้วดูน่ากินมากเลยดูดิหูภาพมันชัดมากเลยอ่ะ
อยากกินแล้วหิว
กล้องมันชัดมากเลยอ่ะ เออ อ่ะ แดกค่ะ ปิดกล้อง ปิ้ว